สวัสดีค่ะ วันนี้นันท์ ธิดานาคีนะคะ จะพาทุกท่านมาทำความสะอาดหรือว่ามาล้างพิษที่ ลูกแก้วนะคะสำหรับท่านที่บูชาลูกแก้วไปแล้ว หรือว่ามีลูกแก้วมงคลอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตให้ชมกันนะคะว่าเราควรจะนำลูกแก้วที่เราบูชาอยู่ที่บ้านนะคะมาทำความสะอาดแบบไหนหรือเรียกว่าการล้างพิษหรือว่าการล้างพลังงานลบนั่นเอง ง่ายๆวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็เตรียมลูกแก้วที่เรามีอยู่แล้วนะคะ และ นี่เลยนะคะส่วน ส่วนเขาเรียกว่าส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ เป็นเกลือธรรมชาติหรือว่าเป็นเกลือทะเลแบบ เอาที่เรามีที่บ้านเลยนะเป็นเกลือทะเลนะคะ จริงๆแล้วมีหลายวิธีมาก แต่เอาวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ทำได้เลย นะจ๊ะ เพราะว่าเราจะทำเวลาไหนก็ได้เช่นกัน ตรงนี้เป็นดอกเกลือนะคะ เป็น natural นะคะ sea salt นะคะ ก็ใช้ประมาณ ช้อนชาเล็กๆแบบนี้ ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เติมด้วยน้ำสะอาด บริสุทธิ์ เดี๋ยวนันทำให้ดูเลยนะจ๊ะ เพราะว่านันก็ ต้องนำลูกแก้วขึ้นมาทำความสะอาด วันนี้วันพระ จริงแล้วถ้าเป็นข้างขึ้นได้จะยิ่งดี แต่ว่าวันนี้เป็นข้างแรม สิบห้า สิบห้าค่ำนะคะ ก็ใส่ไปทั้งทั้งหมดเลยค่ะ เป็นไปได้ก็อยากให้ท่วมลูกแก้วนะ สีแดงพลังมงคลอ่าอำนาจบารมีนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เฉพาะลูกแก้วนะ ไม่ต้องนำฐานใส่นะคะ สีเหลืองนะคะ อุปถัมภ์เมตตานะคะ สุขภาพ อืม ความเค็มเขาขึ้นมาเลยนะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียว มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ใช้เวลาประมาณ อย่างน้อยอะค่ะ สิบห้านาที แต่ก็ไม่ต้องเกิน พยายามสัก สามสิบ นาทีกำลังดีนะคะ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เราก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้ จากนั้นเมื่อครบเวลาแล้วอะค่ะ เราก็นำขึ้นมา ทำความสะอาดนะคะ มาเช็ดด้วยผ้าที่เราเตรียมไว้เป็นผ้าที่อ่าผ้า ผ้าที่สะอาดอะค่ะ เป็นสีขาวหรือจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ที่เราแบบเราเตรียมไว้ สำหรับนั้นก็นี่เลยค่ะ ทิชชู่นะคะ ก็ขึ้นมาแล้วก็ซับด้วยทิชชู่ จากนั้นก็ แต่คืนนี้ทริคก็คือทำไมจะต้องเป็นคืนนี้ นะคะ สามารถทำได้วันอ่า เนื่องจากความเค็มของเกลือเขาขึ้นมา เดี๋ยวนั้นขออนุญาตมูฟออกก่อนนะคะ น้ำเค็มเหมือนน้ำทะเลอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเกลือธรรมชาติ ทำไมจะต้องเป็นวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันวันพระนะคะ วันพระสิบห้าค่ำ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกท่านทำทุก ขึ้นแปดค่ำหรือขึ้นสิบห้าค่ำหรือแปดค่ำหรือสิบห้าค่ำก็ได้เช่นกัน หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำลูกแก้วเนี่ยที่สะอาดแล้วคือเคลียร์พลังงานลบทั้งหมดออกไปสำหรับคนที่บูชาลูกแก้วมาใหม่ หรือลูกลูกแก้วที่เรามีอยู่แล้วก็ตามนะ สามารถนำมาทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วครบสามสิบนาที นำขึ้นมาเช็ดนะคะซับให้แห้งนะคะ จากนั้นคืนนี้นะคะ คืนนี้เราก็นำน้ำสะอาดนะคะ หรือน้ำดื่มบริสุทธิ์ของเราอะค่ะ ใส่ลงไปในขัน จะใส่เป็นขวดสองขวดก็แล้วแต่เราเลย และเราก็นำลูกแก้วที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ แช่ลงไป เอาไปไว้ตรงไหนคะนำไปไว้ นอกบ้านเรานะคะ อาจจะเป็นระเบียงหรือด้านนอกหน้าต่างนะคะ ที่ให้รับพลังงานธรรมชาติ หรือว่ารับพลังน้ำค้าง พลังพระจันทร์ในค่ำคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้า ประมาณตีห้าครึ่งหรือหกโมงเช้าอะค่ะ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หรือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแบบแต่อย่าให้สายเกินไปนะคะ เราก็นำลูกแก้วเนี่ยออกมา แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะนำลูกแก้วขึ้นไปถวายได้เลยแล้วส่วนน้ำนะคะ น้ำนี่สำคัญเลย สามารถนำมาล้างหน้าเราได้นะคะ ถือว่าเป็นน้ำอมฤตน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นน้ำมงคลเพราะว่ารับพลังงานมาทั้งคืนแล้ว ทริคก็คือถ้าเป็นสีแดง ลูกแก้วสีแดงเนี่ยเป็นสีแห่งพลังอำนาจบารมี เขาควรจะได้รับพลังแสงอาทิตย์นะคะ ในช่วงเช้า ประมาณไม่ให้เกินเก้าโมงเช้ากำลังดีนะแดดช่วงเช้าอะค่ะ ซึ่งแดดอ่อนๆอยู่พลังงานตรงนั้นนะคะ เราก็นำมาไว้บนฐานมงคลที่ที่เราเตรียมไว้นะคะ รับพลังต่อได้อีกหลังจากทำความสะอาดแล้วเนาะ รับพลังได้อีกนะคะ ประมาณช่วงเช้าๆแปดเก้าโมงแบบนี้นะคะ ส่วนสีอื่นนะคะ สีทองหรือสีเขียวนะคะ ก็ไม่ต้องนำมาตากแดดนะ เพราะว่าให้นำสีแดงเนี่ย เพราะว่าสีสีนี้เป็นสีอำนาจบารมี ส่วนสีทองเป็นสีแห่งความเมตตาอุปถัมภ์เราก็นำไปถวายองค์พญานาคหรือถวาย หรือตั้งไว้ในจุดมงคลที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ส่วนสีเขียวก็เช่นกันนะคะ เป็น เกี่ยวกับด้านความอุดมสมบูรณ์นะคะ เราก็นำไปถวายได้เลย เพราะฉะนั้นสีแดงจะเป็นสีที่เราต้องรับนำมารับพลังตอนเช้าค่ะ พลังที่สิงสถิตอยู่ในตัวของเราค่ะ เป็นพลังที่เป็นมงคลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหยิบจับสิ่งใดนั้น รับรองว่าพลังงานนั้นจะส่งกลับมาหาเราได้ทั้งหมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกเพจซับนาคา แล้วก็ลูกเพจของ ธิดานาคีนั้นด้วยนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันมหามงคลยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ